สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมตัวรถเข้าใหม่นะคะ เพิ่มอีกหนึ่งคันนะคะของทางเต็นท์เรานะคะ เป็น Isuzu Highlander คันนี้นะคะ คุณลูกค้าอยากจะบอกว่ารถสวยมากนะคะสำหรับคันนี้ แล้วคือ เป็นแบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ คุณลูกค้ามาค่ะเรามาดูรอบๆคันคันนี้กันเลย รอบๆคันของคันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ คุณลูกค้าจะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟนะคะจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้นะคะจะเป็น ตัว Z นะคะคุณลูกค้าแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกให้คุณลูกค้านี่นะคะอยากจะบอกว่าเป็นสีขาวขาวใสเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว Highlander นะคะ แล้วก็มาชุด คือ กันสาดนะคะ เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคุณลูกค้านี่นะคะ แล้วก็จะได้บันไดข้างด้วยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ คุณลูกค้ารถสวยรถเดิมเลยนะคะสำหรับคันนี้ มาค่ะเรามาดูด้านหลังตัวรถกันเลย ด้านหลังตัวรถนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะ จะเป็นตัว DDI นะคะ เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ คุณลูกค้า แล้วคุณลูกค้าได้แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2016 นะคะ อยากจะบอกว่าราคาเบามากนะคะสำหรับคันนี้ราคาไม่แรงเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ Isuzu Cab Highlander ต้องคันนี้เลยค่ะรถเดิมรถดีจากโรงงานเลยนะคะ มาค่ะเรามาดูด้านในตัวรถกันเลย นี่นะคะ ด้านในตัวรถนะคะ คุณลูกค้า ด้านในตัวรถนะคะ จะเป็น ตัวธรรมดานะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ เปิดแคปได้นะคะ พวงมาลัยก็ยังเป็นโฉมธรรมดาอยู่นะคะ คันนี้นะคะมี 6 เกียร์นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ภายในนะคะหุ้มด้วยเบาะผ้าสีดำนะคะ แล้วก็ตัวคอนโซลนะคะ จะเป็นสีเทากับสีดำติดตัดกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถกระบะนะคะ มือสองนะคะ สภาพป้ายแดงนะคะ แนะนำเลยค่ะ ต้องแนะนำคันนี้ให้คุณลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ทุกๆอาชีพนะคะ สามารถออกรถกับเต็นท์เราได้นะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำอาชีพอะไรก็สามารถซื้อกับเต็นท์เราได้นะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถกระบะคันนี้นะคะ โทรมาหาเราได้ที่ 0984189546 ค่ะ เซลล์มิ้นนะคะ พร้อมยินดีให้บริการคุณลูกค้าเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คุณลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราจะได้มาทำคลิปใหม่ๆ ให้คุณลูกค้าชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ